ไฟดับปะอ๋อเฮ้ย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 อะไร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 ก่อนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุกนรกกันในวันนี้เดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนนั้นไปทัวร์ในคุกเข้าใจไหมครับผมเอาละก่อนอื่นเลยป้ายแรกเขาบอกว่าสตอรี่ของเรื่องราวนี้เขาบอกว่า5ปีก่อนนะนะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่รีสอร์ทนรกแห่งหนึ่งเฮลรีสอร์ท ใช่เอาเป็นว่าช่างเรื่องนั้นมันเรามาดูนี่ดีกว่าคุณอาร์ตเขาเตือนเราเว้ยเขาเตือนเราไหนคุณโมเขาเตือนเราว่าอะไรนะฮึเขาเตือนเราว่าอาจจะมีการจำเสียงใครหรอดังงินเกิดขึ้นนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแค่เสียงใจเย็นอะเอาเป็นว่าสรุปนะฮะนี่ยผมอ่านประโยคสุดท้ายเลยเขาบอกว่าถ้าสมมติคุณมีปัญหาเรื่องหัวใจเนี่ยให้ปรึกษาหมอก่อนเล่นแล้วก็เขาบอกว่าขอบคุณที่เล่นอ้าวจบแล้วเหรอไปอย่างยังใจเนใจเย็นและเราเราจะเล่นไงอไงมาแร้ว เอาแล้วที่ดีที่ไหนเนี่ยที่ดีที่ไหนไฟดิโอ้ยเรามาแล้วเหรอโโอ้หเลือดใครวะเนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย ICU อยู่ดอนซีบีเดี๋ยเดี๋ยเดี๋ยก่อนเดี๋ยก่อนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปไหนเราต้องออกจากที่นี่ใช่ไหมใช่ใช่เราต้องหาทางออกจากที่นี่คุณทำอะไรอ่ะผมเปิดไฟผมเปิดไฟอันนี้มันมี A อะไรเนี่ยเอาโอเคมี A Y Y ายเอาเฮ้ยอาจจะเป็น คีย์เวิร e ์ดอะไรนี่ย่นู้นดูดูตรงประตูดูรประตูโคตรอ่ะมันมีป้าย <26 9. S 1> อยู่เ <okes gaming. S 1> ขาอบอกว่าความตายรอเราอยู่หลังประตูนี้แหละงั้นผมไม่ไปได้ไหมด้วยพลังแห่งจินตนาการของผมตอนนี้เลขสองก็คือตัวอีอ่าเลขหกเลขหกอยู่ไหนวะเลขหกเลขหกอยู่นี่อ่าเลขหกเป็นตัวเอเลขหกคือสี่เอ้ยทำอะไรอ่ะบออะไร เพราะจะกดนะมันกดยังไงเอ่ากดอะไรบ้างนะมันมีตัวอะไรบ้างนะ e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  h ไอ้ไขกิวเนี่ย y ไอก็อะไรนะ a a เออใช่ใช่ a a a แล้วกดโอเคเหมือนอะไรอะอะไรอะคุณระวังมันมีแสงเลเซอร์อยู่ด้านหน้าเฮ้ยมีเหรอไม่รู้ว่ามันเป็นปุ่มแดงๆผมก็นึกว่าแสงเลเซอร์ เราต้องกระโดดขึ้นขึ้นขึ้นทุ่งขึ้นถังขึ้นอะไรบ้างเนี่ยดูไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมีรูปนัาอยู่ด้านข้างด้วยอ่ะอะไรอ่ะเขาบอกลงน้ำได้ไหมผมม่ได้จะลงได้นะอะไรนะอะไรนะเขาบอกให้หนีไปเดี๋ยวนี้นะโอ้ยเนี่ยมันดันได้มันดันกล่องนี้ได้ทํางงีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิไอ้กล่องเนี้ยไอ้ไอ้เรียกคืออะไรไอ้เรียกคืออะไรไอ้เนี้ยคืออะไรกวิ้น คุณทำอะไรคณนี้ผมไม่ได้ทำโมกด E ตรงนี้เอาเอาไฟดบะออเฮ้ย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 อะไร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 ตาแล้วตาไา้วตาย้ตาตลยตตตายแลแล้วตายแล้ยไปแ้ยตแล้วรย โผมมองหลังผมมองหลังผมมองหลังผมดูหลังไม่ได้ผมมองหลังนะกระสุนกระสุนเฮ้ยี่ผมมีกระสุนด้วยเหรอมีกระสุนมีกระสุนเฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยโดนโดนโดนอะไรอ่ะมโดนอะไรอ่ะทำไมเลือดผมลดวะเออเอ้าเอ้าทุกคนอยู่ไหนอ่ะฮะเฮ้ยโมโมอยู่ไหนอยู่ไหนอะเอาคุณฮัทเราต้องเออดีใหญ่โอ้โหโมโอตงใจ เฮ้ยเดี๋ยวด้ยๆแป๊บนึงแป๊บนึงผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่ะมันข้างหน้าอะไรไีเกียววะไม่ใช่เสียงอยู่ด้านซ้ายเสียงซ้ายเหรอในห้องนี้ชุ้ยผมพบพบเปิดเลยเปิดเปิดไม่ได้ไม่ได้เปิดเม่ดด้เปิดเดเดเปิเปิดเปเปิเปดเมิดเดเปเ เฮ้ยพวกมันมาไหนพวกมันพวกมันไหนไม่รู้ก็มันบอกเดวิลคัมอ่ะเฮ้ยนี่เสียงบ้างเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเลรอนี่เลรอนี่เหรอเออเอาวันเอาวันบีไว้กี่ตัวกี่ตัวเหรอตายไปตายยังตายยังมันแอบอยู่ตายไปไม่โดนอ่ะเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตายไปแล้วนะเฮ้ยโอ้โหอะไรวะล่ะ ลากเขาบอกเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกนี่เองแต่เราก็ต้องไปป่ะเขาไม่ให้ออกไม่ใช่เหรอประตูนี้อาจจะเปิดได้แล้วก็ได้เปล่าปิดปิดเลยละกันไปไม่ได้หว้าไปไม่ได้ผมว่าเราต้องไปทางนั้นแหละเราต้องไปทางนั้นแหละกลัวเลยใช่ไหมเออที่เขาบอกอรับภมันจะมาโอ้โหลับไปครับเลยละกันเฮ้ยมือส่มือใส่มืออะไรเขียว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 อะไรเขียวเฮ้ยคุณรีบยิงจังอ่ะะอไรก็ไม่รู้ <ses> อะไรคุณอาส์ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีตัวมันมีตัวเลยวะมาหาผมก็ไม่รู้เฮ้ยอยู่มาแล้วมาแล้วเต็มหมดเลยมาแล้วเฮ้ยเต็มหมดเลยไโอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นจับแบงค์อยู่จักแมนอยู่โอ้ยไอ้แมงม์งุ้มแบงค์งุ้มนี่แล้วนี่แล้วโมเด็ง ีมเก็บรื่งองไออะเฮ้ยนี่มันหลอดเลือดเออเก็บปนะเคผมจะตายแล้วเนี่ยเลือดผมเมื่อกี้เหลือ50คุณมานาเมื่อกี้คุณได้คุณจูงกุญแจมันเหรอผมว่าต้องเป็นกุญแจไอ้ห้องที่เราเปิดไม่ได้แน่เลยเฮ้ยเรากล<ป>ับมามันจะมีอะไรรออยู่ปะวะเฮ้ยเดี๋ยวนะฟังเสียงเฮ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วโอ้ my god มีทางเดียวแล้วตอนเนี้ยปิดประตูด้วยคุณอาสนั่นแหละดีเฮ้ยเฮ้ยใครพูดไรใครพูดไรเฮ้ยใครเปิดประตูวะเนี่ย มาเปิดมาเปิดมาวิาเองเอาไปกดไปกดแม่งกูอยากกดไปกดแต่ใครพูดอะไรคุณอาชหลอนผมนี่เสียผู้หญิงผมได้เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูเลยที่ของผมได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงโมหรือเปล่าโมได้ยินอะไรเลยคนเสียงคนละคนเลยเราต้องไปแล้วเฮ้ยมันมีปุ่มอยู่ข้างโอเคผมได้ยินเสียงแล้วคุณอาชโมกดอ่ะโมกดเหรอยันยันยังยันยันไม่กดบอกไปเหมือนเหมือนเราตบนปุ่มก่อนเลยกดแล้วนะจะกดแล้วนะเอออ่ะโอเคอ่ะ วนไปเฉยๆโทษใจเย็นดิทุกคนอ่ะข้างหน้าข้างหน้าแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยลุมาหัวอะไรวะน่ะผมเข้าใจแล้วทำไมต้องไปคุยกับหมอหัวใจก่อนถ้าเป็นโรคหัวใจอ่ะเฮ้ยคุณรีบเปิดประตูยังอ่เยเฮ้ยกรนกนโอเคเขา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 ไปเก็บเขาไปเก็บเขาไปเก็บืปืนเผืปืนเผืปืนูลททูกแบ็กไอวิวลีฟแอปพลาย อ๋อเอ้เนี่ยเขา้ของเรามาคุณกลับไปไม่ได้แล้วคุณอะได้ปืนคุณทำลายมันทั้งหมดเลยใครทำลายไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะโอ้ยก็ได้อะไรวะล่ะอุยปีสบด้วยใช่ไงเฮ้ยอะไรอะมันไป่เข้าไปมันมีอะไรอะโมนาวะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเขาไม่เก็บหลอดเลือดเก็บไอ้นี่อาร์มอร์แบตเตอรี่ไม่เขที่แรกผมใส่คือไอ้ก้อนเนี้ยคือก้อนอะไรแล้วนั่นศพใครเอาไปว่าช่างมันปล่อยมันไว้กูนะมันมันมีสัญลักษณ์มันมีสัญลักษณ์ซาตานด้วยเว้ยอ๋อเป็นไอ้นี่ดุงเท้าอ่ะเออใช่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 จับไว้จับไว้เผื่อเผื่อมีอะไรนี่ก็มีนี่ก็มีอ้าแล้วทำไมก้อนเนื้อมันเป็นแท่งลงมาขนาดนี้นี่ก้อนเนื้อว้าว้าว้ามันมาแล้วมันมาแล้วรุดาลงมารุดาออกมาเร็ว ไนะอะไรวะดาโอ้โหเยอะจังด้ยมายามงอยู่ผมกมาีแมไปด้วยเฮ้ึงผมกลับไปร้าเราแบบนึงโอ้โมันตายยากมากมันตายยากมากเปอกเบียเขาปปืนะไวะเนี่ยขาไม่ปืนกล่ะมอไหรกันวะเขาเก็บมาได้ลูกซลูกองเอา ขับจะบดเออเลือดหรือสิเบอืมโมโมผมเก้ามาแล้วผมเล้ามาแล้วผมเล้ามาแล้วผมโดนพิษทำลายประสาทอสายปะอืมยิงให้ยิงให้แล้วผมเก้ามาแล้วอยู่หลังประตูอยู่หลังประตูมันจะโดนก่อแล้วดีเด้อคุณมาไวมากคุณคุณเมื่อกี้คุณไปอยู่ไหนมาผมไปอยู่จุดเริ่มต้นของพวกเราเลยเว้ยที่เราฟื้นขึ้นมาเอาล่ะตอนนี้เราเคลียร์แล้วใช่ไหมไเกินเคลียร์แล้วปะวะ น่าจะเคลียร์แล้วล่ะน่าจะเคลียร์แล้วล่ะเมื่อกี้ผมเก็บอะไรมาไม่รู้แล้วมันก็ร่วงมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเขาเขียนว่าอะไรอ่ะห้ามสูบุหรี่นะเราต้องไปต่อที่แรกสำหรับคุณโอ้โหที่แรกสำหรับคุณเฮ้ยเฮ้ยเอาแกมีกีแกมีโค้ดอีกแล้วมีโค้ดอีกแล้วเช็คสิเช็คฟีดมีเขาได้กลิ่นความกลัวของเราเออเฮ้ย แล้วิป่งแล้วปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนอะไรอะไรอะไรปิดก่อนมันเปิดได้ไงไปเรามาดูกันมาดู้กันมาดูกันแต่เราต้องเปิดแหละผมว่าเราต้องเปิดตรงนี้ชนะเนี่ยนี่ไงนี่ไงเปิดได้โเราต้องเช็คเพื่อนเว้ยมันเราต้องต้องหาอะไรมาเปิดรหัสเจ็ดหนึ่งเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะไม่รูบิ๊กเกี่เห็นใช่ไหมเขาบอกเราดูอยู่นะตัวอะไรเมื่อกี้เจ็ดหนึ่งกระโหลกอ่ะ เราเรายิงมันตายไหมเมื่อกี้มันตายปะวะเหลือฝั่งหนึ่งเหลือฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เจ็ดหนึ่งใช่ไหมเอาละฝั่งนี้คุณอาร์ตผมไปคุณไปเลยคุณไปก่อนเลยแต่เลือดเฮ้ยผมเหยียบน้ำอะไรไม่เนี่ยอุ้ยใครหัวเราะอะไรวะนั่นแหละนั่นมีศพนั่นมหละเจ็ดหนึ่งศูนย์สามโอเคเราเราคงไม่ต้องเข้าไปหรอมั้งโอเคปล่อยเข้าไปเจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะโอเคเจ็ดหนึ่งศูนย์สามกดเขียวเอ๊ะ เอ๊ะผมกดผิดปะวะเจ็ดหใช่ไหมรู้ว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะเอ้ามันมีประตูอีกแล้วเนี่ยหานี่ก่อตรงนี้ตรงนี้อ้าวเอาแล้วโอ้อะไรวะน้าเราต้องลงไปใช่ไหมเออดิเฮ้ยเอาเนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยลงไปหารหัสด้านล่างเนี่ยมันทําให้แบบว่าเกมเราเนี่ยดับ ใช่ฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีลัดในการสุ่มรหัสขึ้นมานะนั่นก็คือ7จ็ดหนึ่งสองหหรือ3 0 0 3 0 3ย์ศูนย์สมศูย์สอเองใช่ไหมใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะน่ะไม่มีอะไรเลยคุณอฮัตคุณทำอะไรคุณวุ่นวายกับโคมไฟทำไมเราโคมไฟมันเกะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะรีเควส์เลสคีเขาต้องการโอเคไปหาเลสคีการ์ดกันครับ โอ้โหมือตื้อๆผมว่านะเราต้องหาแบบว่าคีย์การ์ดหลายสีมากเว้ยผมเห็นประตูมันมีทั้งแบบว่าสีฟ้าสีอะเฮ้ยเปิดไม่ได้เว้ยประตูนี้ประตูนี้เปิดได้ไปดูแลโอ๊ยโอ๊ยติดโต๊ะเอาติดโต๊ะอะไรระวังระวังที่ฮอลเวย์นะจ๊ะฮอลเวย์คือตรงไหนตรงนี้ไม่ใช่เหรอแต่ที่รู้ก็น่ากลัวหมดทุกที่ตอนนี้คุณต้องไปแล้วไ่ะเฮ้ยเอาคุณอาร์ตมานี่ไปดิเออเข้ามาเข้ามากันดิจะปล่อยมไว้ปิดไฟทำไมเราเอาอะไรเด็ด เอ้ยมีเจฟิวอีกแล้วเอ้ยมีกระสุนอะไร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 ไม่รู้ประตูเนี่ยมันต้องมีเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้มันต้องไปมันต้องไปซ้ายก่อนโอ้โหอะไรเนี่ยก้อนอะไรวะเนี่ยก้อนเนี้ยไอ้นี่อุ้ยดีเสียงอะไรบ้าต่อไปเนี่ยเป็นทางเลือกซ้ายขวาละอ่ะซ้ายแล้วเนี่ย้ายนนั่แหละขวาไปไม่ได้อุ้ยขุ่มเจ็บจังวะอุ้ยอะไรกุญแจแกุญแจป่าเกะปุ๊บมีเรื่องปั๊บผมว่าชวนเด็ดจัจะ้าป้าเฮิปป้าจะเฮ้ย เก็บแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีอะไรวะคุณคุณคิดมากอ่ะนั่นไงได้ยใช่ไหมอะไรออกมาแล้วขโมยหัวขโมยหัวเมื่อกี้หัวอะไรอ่ะขโมยหัวเว้ยมาขโมยไม่รู้เลยอุ้อุ้ยเออสวยอุ้ยอุ้ยแมนแฮกมันชื่อว่าแมนแฮกมันชื่อว่าแมนแฮกไปแล้วไปแล้ว เีาลเลยหมดยังไปไปโกโกโแล้วคุณรู้ไหมทางระหว่างมามีไอท่บ้าเนี่ยตั้งหลายอันเฮ้ยอีกแล้วโอยมันมีหน้ยมันมีหน้าด้วยมันมีหน้าด้วยมันมีหน้าด้วยมะมันมีหน้าด้วยหน้าเรวยีกมันมีหน้าด้วยองะันมหน้าวมนีหดยนีห้า้องเดินผ่หนา้นมนางว่าัล้วะี้นี่ไงมันรออยู่ มีอีกมีนี่ไงองอรวมเลยขานาขาน้ามีแน่นอนขาน้ามีแน่นอนนี่ไงผ้าตามาเห็บน้อยตัวนี้ปะเฮ้ยอ้าวของของนี่คนร้ายคนาปืนเขาบอกหยิบไปเลยถ้าคุณต้องการอ่ะโุณหยิบนี่นี่นี่รู้ล่ะเราอย่าใช้เราใช้ปืนนี่นี่ไงล่าออกมัน้นแล้วเหรอ ลงรถปะเออลงรถลงรถลงรถเอ้ยนั่นมียามีกระสุนมีอะไรเต็มเลยคุณอาร์ตคุณมีปืนโทนยังอ่ะมีแล้วคุณโมมียังมีแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยิมเฮ้ยนี่มันบุกออกมาอุ้ยวิววิววิวอะไรอ่ะเฮ้ยกีการ์ดกีการ์ดแดงอะไรเอ้ยกีการ์ดไอ้กีการ์ดกีการ์ดกี่มาก็บมาเซ็นตเปล่าเซ็เปล่าไม่ใช่นี่มันฮาร์ดดีนคุณอาร์ตโอ้โหหรือว่ากีการดวะแต่มันนี่เปิดนี่ผมว่าต้องเปิดเนี่ยอ่าเฮ้ยมานี่ทางนี้หรือว่ามันคือกีการ์ดวะ เฮ้ยมีตัวฮ้ยโอ้โหสะดุ้งเลยนี่ไงยิงกลางอากาศคีย์การหายไปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยทำไมไฟประตูนี้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ไอ้โมยิงไรอ่ะมดนึกว่าตัวนี้ยังไม่ตาย Let's go Let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้นี่มันแวบมาอีกแล้วมันแวบมาอีกแล้วเอ้ามีคีย์การ์ดไหมเอาไปดมเอาลองไปดูมันต้องลองดูเราเราลัห้องนี้โอ้ยจีบไปหมดเลยร้อนร้อนแทบร้อน เออปดไปฮะเพื่อเล่นเหรอฮะโมอย่างเงี้ยฮะอรตินางนั้งเขาไม่ชี้ขนาดเนียออกไปไม่ต้องปิดไฟนะโมมาเนี้มานีมาแล้วผมมาแล้วนมาแล้วนี่ของจริงเฮ้ยสุดยอดมาของลอยใส่หัวโมไมวดอะไรว้เนี้ยลดมาจากข้างบนน่ะรออุ้ยอะไร มันมีมันมีตัวโผล่มีตัวอีกแล้วเหรอแล้วโอ้หเก่งมีประตูมีประตูอันนี้ไม่ปิดน่ากลัวเกินโอ้โหล่งจ้งเลยอะไรน่ะอย่าไปอย่าทำเด็กๆฉันนะมิเชนสิจะตามหลอกหลอนคุณยุนซายเฮ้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 ยมาดิมาดิเข็นเข็นเข็นมันมีรูมีรูเออเข็นมีรู เอาละลุกหลังฮะ Let's go bro ไปวิวิวิวีเสียง Oh my god พูดอะไรวะเนี่ยมาร้องเพลงกันเแถวนี้อะไรคุณโมมันเกี่ยวว่าอะไรลูกเบียเขาบอกเออห้องนี้มันแปลกๆนะเหรอมันก็คงแปลกแหละมันมีโสอบรอนอยู่เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยรอนอยู่รอนอยู่เต็มไปหมดเลยฉันแบกอยู่เว้ยู่นนอย เลยแล้วกันอแวมันจะแรงราหมันยังไปต่อไปต่อไปต่ออะไรอีกวะเนี่ยก้อนอะไรอีกวะเนี่ยอยู่น็อต a อะไรคุณจะออกไปแบบมีชีวิตไม่ได้นันมาเร็วมาเนี่ยมาเนี่ยเฮ้ยเอามาเฮ้ยนี่ไอ้ขี้ g ส s อ่าเก็บปุ๊บประเด็นมานะเว้ยนี่มาแล้วมาแล้วได้ขี้ gas แล้วเว้ยผมว่านะเราออกห้องนี้ไปนะฮกลับไปที่ฮอลเวย์เหมือนเดิมออกไม่ได้ ปัดโถเอ้ยเราต้องกลับโอเคนี้ผมว่ามาชัวผมว่ามาชัวมันต้องมีมันต้องมันต้องมีอะไรแล้วไหนเฮ้ยประตูมันดูแปลกๆมันดูเไม่ประตูเปิพื้นเว้ยผมว่าพื้นมันแปลกเออใช่ไงมันพรมเหยียบปุ๊บเหยียบปุ๊บมันล่วงไปเปล่าวะหลองยางก็ต้องไปเดินต่อกระโดดลงไปเลยจุอะไรเลยหลอกกันนี่หว่าคิดมากคิดมาก End is near Let us finish this เฮ้ยจะจุแม่รอจะจุแแล้ว อะไรวะเนี่ยโฮงไรอะคอมเซอร์เบอร์เหรอมีอะไรบ้างเอาอะไรอะไรวะเนี่ยโวยโอ้ยโ้ยคุณกูเมื่อไหรวะเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำมันเป็นอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยโวยโวยโวยนี่ไงหมดยังหมดแล้วดีดีดีคุณมูคุณมูอะไรอะห้องอะไรเนี่ย เป็นความผิดของพวกเราอ่ะเป็นความผิดของเราเองทั้งหมดเราอ่ะอะไรอ่ะคุณอาคุณหืออะไรมามันเป็นเหมือนอันบันดีผมเห็นวางอยู่ผมเลยหยิบมาเลยละกันอย่างเงี้ยเราหน้าต้องย้อนกลับไปคุณอาปล่อยมันไปเถอะเผื่อมันต้องใช้หรือเปล่าวะตัวนี้เปิดได้อ่ะไปดิกดฝนนรึ้งซ้ายขวาโอ้ยมือสนิทเลยอู้ก้อนอะไรอีกวะเนี่ยเจอก้อนอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีก้อนไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ เห็นไหมมันมามาแน่แม่จ่าเอาก้อนหรือว่ามันคือก้อนที่คุณหยิบมาอยู่แล้วใช่เหรอใช่เราวนกลับมาที่เดิมแล้วเออเราวนกลับเอ้ยเมื่อกี้มันมีมันมีฮออยู่มันมีแบบว่าห้องกว้างอยู่อโมไปไหนเนี่ยโมอยู่ในห้องก้อนครับผมเออดีดีดีเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยเห็นไหมอะไรวะอันมาเห็นโอ้ยไปโอ้ยมาเต็มหน้าเต็มตาเลยผมบอก เฮ้ยเอาก้อนนี้ไปด้วยกันดิมันเปิดมามันเจอเนี่ยผมมีสองก้อนเห็นป่าวเด็กใช้ก้อนเดียวกันเว้ยอโอเคโอเคสามพันสามพันมีสามก้อนแล้วเหรออะไรอ่ะแม่เขาเอาสามอันใส่ใส่ลงไปในนี้อ๋อใส่นี้เหรอนี่อ่ะแต่เราไปแต่เราไปกอีกก้อนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะเพิ่งเจอสองเองนี่นี่เจออีกก้อนแล้วได้มาแล้วได้ก้อนมาแล้วดีนะพกไปแม่ไม่งั้นเล่นแย่เลยนะไปเอ้ยอะไรอะเมื่อกี้มันมีตัวอะไรโผล่มาวะหรือว่าเราต้องลงไป ประตูสู่นรกนะเว้ยต้องลงไปใช่ไหมพร้อมยังพร้อม1 2ื่งลอกไปโอเฮ้ยหลังเข้าโอ้ตัวอะไรไม่รู้มันวิ่งไปอ่ะมันมีอะไรเนี่ยเลือดหฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมันทีคตายเลยเฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอคำใบ้เมื่อกี้ผมเจอคำใบ้นี่นี่เขาบอกว่า Death s o y it พลังพลังของมันรู้รุ้ไอ้ก้อนนั่นเบ่าก้อนนั่นเบ่าถั่วถั่วหรือเปล่าเออไอ้ก้อนนี้คือพลังมันเบ่าไฟพลังกับไฟพลังกับไฟไอ้ก้อนนี้คือพลังมันแน่มันมาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีตุ๊กตุกมันตุ๊กตุกบอลดุมบอลดุมบอลได้ตรงเนี้ยผมว่าเราได้จะฆ่ามันได้ไฮินเดวอร์นี่ไงแต่แล้วโอเคมันบอกว่าให้เราให้เราแอบให้เอมาแล้ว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  คตามเดี๋ยวผมหากลุมมาลงโอ้โหเจอแล้วมันมาข้าวผมมัหน้าเออโอเคโอเคนี่นี่นี่มันมีรูกำแพงให้ซ่อนอยู่แบบนี้นี่นี่ตรงนี้โอ้โอเคมาแล้ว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 คป่งะไม่มีรูให้ซ่อนเจอเจอกลุมมาลังมาแล้วยิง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 มันลีโรดูลีโรดูลีโรดูเดี๋ยวผมไปยิงรูมัน มาแล้วเหรอหลบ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 เออเจก็แล้วผมเจยก็แล้วผมเจก็แล้วยิงมันถ้าเจอมันจะยิงมันมันจะวิ่งมาหาเราเลยโอเคมันอยู่มอยรีบร้อยมีไหมมาแล้วหูมาแล้วหากระแพงหลบแล้วไม่มีรูกระแพงเลยไม่มีอลย้ามันมาแล้วมัมาแล้วนี่นแล้วแล้วไปยิงก็ไปโหลดย่โหลดนินงโหลดนนงโหลดนิอ้ยจบแล้ว

ชักแมงอยู่ชักแมงอยู่รอผมแป๊บนึงกระโดดกันกระโดดกันกระโดดจิงกระโดดจริงใช่เป็นคนธรรมดาแล้วพวกเราไปดูกายแล้วเนี่ยเหมือนว่าปืนเราจะหายด้วยนะเราตายดว่ยิงวะผมพยายามอยู่ผมพยายามอยู่ผมจะตายแล้วเนี่ย ยิงเข้าไปยิงมันอยู่ยิงเข้าไปก้อนถุงลมยิงก้อนถุงเชืายแล้ลีโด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 ้ลีโดลีโดลีโดยิงเข้าไปยิงเข้าไปเมื่อไหร่มป็นจุดต่ำแี้วโอ้ยร่วงไปเลยร่วงไปเลยแล้วกานหมุเนี่ยนี่ไงอย่ไงนี่มันเป็นภาพอยเรียบร้อยโอ้ยเอออ่ะจบแล้วเย้เราผ่านมาได้เราผ่านมาได้ทุกคน เอาละก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับแกรี่มอสแกรี่แมปของเรานะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ด้วยไม่รู้จะมีสักกี่คนนะที่ดูเกมนี้จบนะฮะแล้วถ้าใครนะที่มีแมปแนะนำนะหรือว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเล่นกันอีกนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆและสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า